สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel อีกเช่นเคยเนาะค่ะท่านผู้ชม กอยบ้านนากสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขนำคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะฉายาเพิ่นเนาะค่ะเนาะหรือคุณตาฝันแม่นคุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นว่าฉายาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กอยบ้านนาก็มาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็มี ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีนำคุณตาอยู่ค่ะก็ฝากปัจจัยมาให้คุณตานำเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดนี้ก้อยบ้านนาก็บ่พลาดที่สิมาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะสิเป็นตัวเลขตัวใดคุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นสิฝันตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นภาพบรรยากาศคอกงัวเพิ่นเด้อค่ะคอกงัวของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ประสงค์ประสงค์สิออกสื่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าฉายาเพิ่นพ่อใหญ่เลี้ยงงัวเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
ดี
ครับ
ค่
ค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
คุณตาเนาะเพิ่นก็บ่อยากออกชื่อออกเสียงเพิ่นว่าให้ใส่ฉายาพ่อใหญ่เลี้ยงงัวเพิ่นว่าพ่อใหญ่เลี้ยงงัวงวดก่อนว่าผีแม่หม้ายบ่ครับมาบอกงวดก่อน
ผีแม่หมายกับลูก เขาเฮ็ดเฮือนอยู่กลางน้ำน้ำท่วมเพิ่น
โอ้
บาดนี้เฮือนอยู่ในกลางน้ำเลย
ได้ย้ายหนีบ่บัดนี้
บาด บ่บ่ย้ายแล้วเขาก็อยู่กับหับแต่ว่างวดสองเขาบ่ได้มาบอกดอกงวดสองนี่ มันมีผู้มาบอกอยู่
งวดก่อนนั่นบอกตัวใดก็เอาเว้าสู่ผมฟังในงวดก่อนเพิ่นมาบอกตัวใดก็
บอก บอกเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
โอ้ถ้าผู้ซื้อเป็นนี่ก็กลับหัวกลับหางเนาะเพอเก้ากับหกนี่มันตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
มันตัวเดียวกันเลยเนาะ
ตัวเดียวกันครับเขาถือว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันเจ็ดเก้าศูนย์หรือว่าเจ็ดหกศูนย์จังซี่นี่
เออ เออเออ
ตัดเลนก็คงจะถูกมีโชคมีลาภอยู่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขของคุณลุงที่ให้ไปงวดที่ผ่านมา
ถ้าถ้า
กับช่องกอยบ้านนาเพิ่นให้เลขบ่หลายชุดครับผมก็สามารถเฮาตัดเลนหันหัวเลนได้เนาะ
ค่ะแต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทางบ้านค่ะใจดีค่ะเพิ่นได้โชคกับคุณตาเนาะค่ะเนาะคุณตาเลี้ยงงัวนี่ล่ะค่ะฉายาเพิ่นเนาะค่ะเนาะใจบุญค่ะส่งอั่นปัจจัยมาให้คุณตาเนาะค่ะเนาะแล้วแต่คุณตาสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ไปซื้อยกซื้อยากินว่าซั่นซะ
แล้วแต่เจตจ้า ค่ะ
โอ้ก็แสดงว่ายังเห็นบ่ยังมี
อาค่ะ
ครับ
คน
จ้า
ยังมีคนมีโชคมีลาภกับคุณตาเพิ่นอยู่ได้ครับท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมเห็นบ่ เพราะว่าเลขคันเลขว่าหลายตัวนี่พอเที่ยงว่าเก้ากับหกนี่ทุกคน เอฟ ซี เพิ่นจะมักเป็นเลขหันหัวเป็นตัวเดียวกันหันหัวขึ้นก็เป็นเก้าหันหัวลงเป็นหก ถ้ามันเลขแค่สามตัวนี่มันต้องตัดเหรียญต้องหมุนเหรียญอย่างนั้นครับท่านผู้ชมเนาะถึงจะทันเลขการเฮาตรงหลายมันก็บ่ทันเขาได้
มัน
<laughs>
ดังนั้นแล้วเราก็ต้องพลิกแพลงไปนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันมันก็ถืออยู่คันที่ว่าเอาเอาเลขเก้าเป็นเลขหกเพราะว่าเพิ่นบอกเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
งวดที่ผ่านมานี่นะ
เออกลับเหรียญกลับหัวกลับหางก็เป็นเจ็ดหกศูนย์ก็ถือแม่นแม่นดีครับท่านผู้ชม
เออถือแล้ว เออผู้ผู้ผู้ซื้อเป็นเอาคุยกันเอานั่นนะ
อืม
ค่ะ
แม่นครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นเบิ่ง คลิปหวยคลิป อันนี้บ่ว่าเป็นเป็นช่องใดก็ตามเพิ่นจะคิดเสมอว่าหกกับเก้านี่เป็นเลขตัวเดียวกัน ถ้าให้มาเจ็ดเก้าศูนย์ก็ต้องซื้อเจ็ดหกศูนย์นำมันต้องกลับเป็นอย่างนั้น
แม่น
แม่นครับผม
มัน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 ก็ถืออยู่คันว่าแนวนั้นเนาะเอาเลขเก้าไว้ขึ้นมันก็เป็นเลขหกโลดนี่ติ
ครับแม่น ถึงว่า ถึงว่ามีคนมีโชคมีลาภเนาะเพิ่นก็ได้
อืม
อันส่งเงินมาให้คุณตาเพิ่นไว้ซื้อยกซื้อยาก็เป็นขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะครับผมเนาะท่านใดที่ส่งมากก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงงวดหน้าให้ได้สามตัวตรงๆเด้อเอามาฟังบัดนี้ครับ ผมฟังจากปากของคุณลุงเลี้ยงงัวเพิ่นให้ว่าฉายานี่เนาะก็เว้าตามฉายาเพิ่น
เออเออเออเลี้ยงงัว
ค่ะ
ฝันว่าจังไดครับคุณลุงงวดนี้
โจ้ฝันว่าสิไปซื้อควายไปซื้องัว
ไปซื้อกล้วยซื้องัว
เออสิไปซื้อควายซื้องัวมาเลี้ยงว่าซั่นความฝันนั่น
อืม ครับ
ก็เลยว่าฮะกูสิไปจังไดเนาะก็เลยย่างไปชวนหมู่ชวนพ่อใหญ่อุทิศหมู่เดียวกัน
อ๋อหมู่ฮักหมู่แพงกัน
ไปเป็นหมู่ แม่น
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่าอ่ะสิไปชวนพ่อใหญ่อุทิศแล้วไปนำ
ครับ
ก็เลยไปบ้านพ่อใหญ่อุทิศก็เลยเอิ้นว่าเสียวเสียวก็เลยว่าพากูไปซื้องัวแหน่ก็เลยว่า
อืม
หมอกระโพไปออกมาในความฝันนั่นล่ะ
บ่ขัดเลย
บ่
มาเลย
เออไปกับไปติไปไปเออเพิ่นนั่นก็เลยนุ่งเสื้อผ้าปูปัด
อืม ครับ
ก็เลยขี่รถไป
ขี่รถใหญ่เฮานี่แม่นบ่ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องนี่นะ
โอ้เอาไปเอางัวสิเอาเฮ็ดจังได๋สิพากระจุงไหลมาซะบ่
ก็บ่จักในความฝันมันเป็นจังซั่นนะ
<laughs>
เออในความฝันมันเป็นจังซั่นก็พอดีไปซ่อนรถไปไปเห็นบ้านคนอยู่เลาะน้ำเป็นแซวๆอยู่บ้านเขานั่นนะ
น้ำท่วมเขาเจ้าย้ายขึ้นมาบ่
บ่จักแต่ว่าไปเห็นอยู่เลาะน้ำแต่ว่าน้ำบ่ท่วมบ้านเขาเลยเด็กน้อยนั่นเล่นน้ำเป็นบนๆอยู่
อืม หลายแม่นบ่เป็นหมู่บ้านหนึ่งว่าซั่นซะ
หลาย เป็นหมู่บ้านหนึ่ง
คันอยู่
อยู่หิมน้ำ
ปลูกติดกับน้ำ
อยู่ติดกับน้ำน้ำก็หลายคือกันเด็กน้อยนั่นเขาเล่นเป็นแซวๆอยู่บาดนี่ผู้เฒ่าก็มีเลย
อืม อืม ครับ
ผู้เฒ่านั้นนั่งพิงแดดหัวขาวจนพอนจนแผ่นอยู่
อืม
คือหมู่บ้านเฮานี่
ครับผม
ข้วยงัวเขาก็ผูกไว้ทั้งหลังทั้งหลังบ้านเขานะทั้งหลังเดินหลังหยัง
อืม
ก็มีบ้านเขาตกขอบตกแขบอยู่เออโจนั่นนอนก็ว่าไผสิขายข้วยขายงัวแน่
ไปถามสีน้ำเขาเจ้าเลย
ถามถามชื่อน้ำหมวดผู้เฒ่านั่งออกแบบอยู่นั่นละห่วยสิขายอยู่เราว่าเฒ่าหนึ่งนั่น
เออ
แต่ละตัวไรสิขายตัวเลยว่าก็เลยว่าพาเขาไปเบิ่งแน่ก็เลยว่าก็เลยจูงแขนผู้ที่ไปนำกันไปเบิ่งตัวนี้เขาว่าเฒ่านั่นว่าตัวนี้สิขายสิขายหลายปานใดล่ะเขาว่าสิขายอ่า
ครับ
ร้อยร้อยสามร้อยห้าสิบสามว่าจังซี่ตัว
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อื
ห่วย
ม
ทาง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 หมอเที่ยวไปนั่นขาย
เพิ่นว่า
งวกงวกว่าเว้ากับตานี่นะ
เออมันก็ถืออยู่แล้วตัวละร้อยห้าสิบสามเนาะ
ห่วย เออ ข่วยยังมาสิถืองัวยังคือสิทางทางเสี่ยวผู้ไปนำว่า
ครับ
ไปแย่งซื้อมึงอย่าปากจุเพราะว่านะมึงอย่าปาก
<laughs> ดีตัวได้ซื้อถือเป็นบ่
ก็ก็นั่นล่ะมึงอย่าปากเออข่วยมันมันบ่มีหรอกตัวร้อยห้าสิบสามตานั่นว่า
หรือหรือเขาเจ้าบอกเลขให้โชคให้ลาภตาบ่จัก
เจ้าแก่ตาก็บ่จักตาฝันไปจังซี่นะ
งัวควายยังสิไปตัวร้อยห้าสิบสามเนาะ
ก็จังว่าหมอ
หนึ่งห้าสามหรือว่าศูนย์ห้าสามจังซี่นะครับท่านผู้ชม
หมอนั่นก็ได้งวกมาว่าว่าคือถือแต่หมอว่า
อืม
ทั้งตาเนี่ยก็ได้ว่ามึงจะปากมึงจะปากตัวนั่นว่านั่นนะ คุยกันในความฝันนั่นล่ะว่าสันตาบาดนี้เฮ็ดจังไดล่ะคุยกันว่าเอาตัวน้อหมอหมอตัวเรว่านั่นนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเจ้าโตทางหมอนั่นว่า
เขาเขาเจ้าขายให้ยักตัวละตา
เขาขายให้ห่วยเขาขายเขาว่าสิขายตัวเดียวหั่นละ
เขาสิขายให้ตัวเดียว
เขาสิขายให้ตัวเดียว ก็เลยว่าเออ
แต่หันราคาถือแข้ง
ถือแห้งจะลอยหาสิบสามไว้
เนาะ
มันก็เลยบอกกันว่าหมอนั่นว่าหมอเที่ยวไปนั่นว่ามันคือถือแต่ว่า
ครับ
ทางตาว่ามึงอย่าปากมึงอย่าปากทางตาว่า
อืม
บาดนี้ก็เลยได้ตกลงสื่อกันร้อยห้าสิบสามอีดี
จูงควายมาเลย
จูงข้วยมาเด้อบาดนี้จูงข้วยมาแล้วมาฮับมาหายไปปรากฏว่าเลยอยู่กรุงเทพฯพุ่นได้ตานี่บาดนี่มาไปจังสี่ก็ยังว่า
เอา ไปอีหยังบัดนี้จะคือจังได้ไปฮอดกรุงเทพ
โมโหว่านะไปผู้เดียวในช่วง
ไปกรุงเทพนี่ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวต่อกันนั่นล่ะในคืนคืนเดียวกันนั่นล่ะฝัน
ครับ
ไปผู้โบกเพอยู่ผู้เดียวอยู่ไสวะในความฝันนั่นว่า
ครับผม
คนนั่นหลายเป็นส่วนๆอยู่อยู่หันก็หลาย
หวยในกรุงเทพมันก็สิหลายตัวเนาะ
เออกูเสียจังได๋กูสร้างมากรุงเทพแต่กรุงเทพกูก็บ่เคยได้มา
ครับ
กูสิเมื่อจังได๋น้อตาเพิ่นคิดว่านะ
คือหาทางเมื่อบ่ออกแล้วบัดนี้แม่นบ่
บ่ออกกรุงเทพก็บ่เคยได้เข้าไปบัดเทื่อนี้ก็เลยกูสิไปถามเขาบ่ว่าหน้าทางไปว่ากูสิไปทางไหน
ครับผม
ตานั่นว่าในความฝันนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็ได้ถามเขาว่าลาลาทางไปจังหวัดอุบลไปทางไหนนอตัวตัวเขาวางสินะ
ครับ
ห่วย มันก็ไปพุ่นแล้วพ่อใหญ่เจ้าสิไปจังหวัดอุบลสมบ่มันว่านะ
อืม
แม่นตาสิไปจังหวัดอุบล ทางตาได้ว่า คันตาสิไปอุบลนี่ตาต้องไป ตีตั๋วเด้อไปซื้อตั๋วเด้อมันว่า
ซื้อตั๋วตั๋วรถยนต์หรือรถไฟบัดนี้
แม่น ตั๋วรถไฟ
โอ้ได้นั่งรถไฟบ่ตัวมา
ตัวก็เลยว่าไปซื้อตั๋วแนวไหนเนาะคืออยู่แนวคนบ่เคยไปเคยมาเนาะ
ครับ
บานตัวก็เลยแนมเขาเขาก็เลยเป็นยุ่มๆกันอยู่นี่นี่บ่บ่อนเขาขายตั๋วรถไฟตัวคือว่าเนาะแนวคนบ่เคยเข้ากรุงเทพ
<laughs> บ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่ตา
บ่เกิดมาบ่เคยไปจักเทื่อ้
โอ ยจังได๋จังฝันได้ไปเที่ยวกรุงเทพเนาะย้อนบ่ได้ไปจักเทื่อนี่บ่เนาะ
เออ บาดนี้ก็เลยว่า ถามเขาเบิ่งแล้วเห็นเขาเป็นอย่างนี้ ตาสิไปอุบลว่าซั่นสิสิเฮ็ดจังไดก็จังสิได้ไป
ครับ
เออตามานี่เขาก็ได้ว่านะ
ครับ
เอาเงินออกมาเขาว่าเอาเงินมาซื้อ
ซื้อตั๋ว
เออ ซื้อตั๋ว
อืม
หลายพันไร่ ยี่สิบห้าบาทเขาว่า
โอ้ยี่สิบห้าบาท
เขาว่าจังซั่นนะ
ค่าตั๋วรถไฟนี่
ค่าตั๋วรถไฟขึ้นมาอุบล
อืม
สหาบาทตัวก็ได้จกเงินสหาให้เขา
อืม
บาทนี่ก็เลย ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วก็พอดีเป็นหมาหาไปตาก็ได้หูเมื่อเลยนะ
มา มาฮอดเรือนเลย
หูเมื่อได้บาดกูฝันตัวนี่คือว่า
<laughs>
จักมันสิเป็นอย่างไรเดี๋ยว ตาฝันแนวนี่นะแก่เบื้องที่ละผู้ ผู้เคยชื่อเคยอันนี้เนาะ
มันก็สิแก้จังไดแหล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคำว่าซื้อขายกันก็มีตัวเลขอยู่แล้วก็คือหนึ่งห้าสาม ร้อยห้าสิบสามบาท
ร้อยห้าสิบสามบาท
กับค่าตั๋วรถไฟกลับมาบ้านยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนี่สิเป็นตัวนี้บ่
มันก็หนึ่งห้าสามกับสองห้าเท่านั้นแหล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คันบอกว่ามันตัวเลขก็สิไปว่าจังไดสิไป
มันบ่มีแนวแปลเลยเนาะ
ควายก็บ่ได้มันมีอีหยังก็มีควายตัวเดียวซื้อมามันก็สิเป็นหนึ่งห้าสามคือว่านั่นตัว
หนึ่งห้า
เนาะกับสองห้าเนาะ
ค่ะ
อืม เอานี่ครับเป็นความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้อง
นี่ล่ะจังว่าตัวไฟสีแดงมันก็ถือได้ล่ะ เขามาบอกตัวนั้นตัวตัวนี้เขาบ่ได้มาบอก
อื มครับผม แต่ว่าตัวนี้เขาบ่ได้บอกว่าเขาไปซื้องัวซื้อควายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเอง
บ่ แม่น แล้วแต่สิพิจารณาเพราะว่าตัวก่อนเขามาบอกมันถืออีดีอยู่กันสิว่าเก้า
ครับ
เก้าเป็นหก
ครับผมก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะมันก็มีตัวเลขอยู่แล้วอย่างเขาซื้อควายอย่างสี่ก็มีหนึ่งห้าสามแล้วก็ตัวเลขก็
มันก็เป๊ะโดด
ค่าตั๋วรถไฟที่คุณตาเพิ่นหลงเข้าไปในกรุงเทพหาทางกลับบ่ได้แต่ว่ายังโชคดีอยู่ไปเห็นเขาเจ้าหุ่มกันซื้อตั๋วจะขึ้นมาเนาะเขาเจ้าเลยเอานำยี่สิบห้าบาทก็เป็นสองห้า หนึ่งห้าสามสองห้า ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมแปลเป็นแนวอื่นบ่ได้เด็ดขาด หรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นแนวอื่นก็อย่าลืมด้วยครับเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปที่ใต้คลิปมาบอกพี่บอกน้องท่านผู้ชมท่านอื่นนำแน่ว่าคิดว่าเป็นตัวใด แต่ว่าก่อนเฮาจะไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งหรือว่าจดไว้ ก่อนหวยจะออกก็จะค่อยออกมาเบิ่งว่าเปรียบเทียบมันกับครูบาอาจารย์ที่ได้มาจากสำนักต่างๆว่ามันตรงกันบ่มากก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะแต่ว่าก่อนเราจะไปเฮาขอบคุณขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่
ให้ความฝันดี
ครับ
ะ
ๆช่วยเด็ดแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพราะเที่ยง
ให้โชคให้มานเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็สิมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ถึงมาเป็น
เลขคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะเลขของคุณตาเลี้ยงงัวก็สามโตวเลยค่ะท่านผู้ชมสามโตวเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้องัวซื้อควายค่ะท่านผู้ชม ในราคา ร้อยห้าสิบสามบาทค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นเลขก็หนึ่งห้าสามเนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้าสามเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ส่วนสองห้านี่ก็เพิ่นไปซื้อตั๋วรถไฟเนาะค่ะเนาะอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปกรุงเทพเนาะค่ะคุณตาเพิ่นก็ไปซื้อตั๋วรถไฟกลับบ้านค่ะในราคายี่สิบห้าบาทเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบันนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบันนานำแน่เด้อค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ